หล่อจัดหล่อจัด เครื่องยนต์ 6D16 ครับ FN 527ครับตัวดังในตำนานนะ มาดู นี่ ไม่ ค่อยๆครับ โอ้ มันหยดมันหยด เริ่มมันแล้วนะ นี่ ไม่ หล่อจัด นี่ <laughs> บาส แห้งแล้ววันนี้นะกำลังจะไปนะ นี่ ดินไม่ลงครับ นี่ สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ FC ทุกท่านนะ วันนี้มาอยู่หน้างานเทครับวันนี้ฝนไม่ตกนะ เริ่มวิ่งกันแล้วนะ มาดูพี่ล็อกครับ ฟามินนะ ฟาโกเบเลย หล่อจัดเลยทรงหมวกแก๊ปหล่อจัดครับ โอ้ รีดมาเต็มกล่องแล้วนะ วิ่งงานล่องครับ นี่ ไม่โบ เกาะโบมาครับ FXZ นะ เป็นล็อก24ครับ FXZ 240นะ ล็อกกี้ครับ แรงจัดนะแรงจัดนะ น่าจะอยู่ที่26หรือ27แค่นี้ครับเกาะโบมาเรียบร้อยครับ มาดูป๋าแกจะจัดท่ารอให้หรือเปล่ามาดูนะ ตอนนี้หน้างานเริ่มแห้งแล้วครับ ถ้าเป็นวันนั้นเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลยโดนพายุฝนกระหน่ำนะ แต่ก็ฟ้ามืดๆอยู่นะ หล่อเลยนะ นี่ ทรงนี้หล่อนะ ดินค่อนข้างแห้งครับ ติดกระบะนี้เหมือนกันนะดินทราย ออกดินเหนียวๆนิดๆครับ โอ้ลงแล้วลงแล้ว นี่เรียบร้อย ล็อก24ครับ หล่อจัดหล่อจัด มาแบบเรียบๆเลยนะ สำหรับ FC ที่ขอมา ให้ไปรีวิว ขุดลอกห้วยตลาดกับห้วยจระเข้มากนะอำเภอเมืองบุรีรัมย์เรา ไปดูแล้วครับยังไม่ได้ขุดลอกนะ เพียงแค่เรียงหินเสริมแนวคัน ก็มีเจ้า มาร์คเทนครับ2 คันแล้วก็ ฮิโนวิกเตอร์นะเดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดูครับ การเรียงหินเสริมแนวคันเฉยๆนะครับยังไม่ได้ขุดลอกนะ เอาเดี๋ยวมาชมพี่หลงครับ ชมราชาจะสับยกให้ดูนะวันนี้นะ เดินทางถึงบ่อดิสบ่อที่เทแล้วครับ ระยะทางเกือบ10 กิโล10 กว่ากิโลเลยนะวันนี้พูดติดๆขัดๆเป็นงานล่องเลยนะ มาแล้วครับ พี่หลงตัวแรงมาแล้วครับ หลงโบนะ195บวกโบครับ น่าจะอยู่ที่220แรงม้านะ เครื่องยนต์ 6D16 ครับ FN 527ครับตัวดังในตำนานนะ มาดูวันนี้จะจัดท่าหล่อให้เหมือนเดิมนะ โอ้ทรงสวยอะ กระบะสามมิตร มาตรฐานครับ โอ้ เดี๋ยวจับยกแน่นอนนะ เดี๋ยวตามไปดู โอ้เผาโบกี้ลั่นนะ เอาละลงแองครับ หัวหน้าดัมแมนเรายืนชี้จุดแล้วครับ จุดเสี่ยงอยู่นะ โอ้ปีนกองดินหน่อยดิ ปีนกองดินหน่อยดิ เฮ้ย ไม่ยอมครับประเมินดูแล้วท่าทางจะเอียงอยู่นะ เอียงครับ ไม่เหมือนหกล้อนะ เอียงนิดหน่อยไม่ได้นะ ล้มง่ายครับ10 ล้อนะ ต้องยืนให้ได้มาตรฐานนะ เรียบร้อย เดี๋ยวมาดูสับยกแน่นอนครับ โอ้ภาพอาจจะมืดๆหน่อยนะท้องฟ้าปิดนะยังไม่เปิดครับ เดี๋ยวหาเหลี่ยมรอๆกัน พี่หลงไม่ผิดหวังนะ ไปขึ้นแล้วครับ โอ้ เบาๆนะ อย่าไปสับยก นี่ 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 ค่อยๆครับ เรียบร้อยครับ นี่ค่อนข้างแห้งนะวันนี้นะ ยังไม่หมดครับ ไม่ลง ไม่ลงครับ ลงต้องได้แซะแล้วครับ รอเลยนะ พี่ลงนั้นเข้าเหลี่ยมไหน พี่ลงมาอีกคันแล้วครับ นู่นน่ะ นี่มาด้านนี้อีกคันนะ เดี๋ยวมาดูคันไหนจะสับยก อู้ ลุยมาเลยนะคันนี้ โหดจัดครับโหดจัด โอ้ เดี๋ยวถ่ายทีละคันครับ โอ้ <laughs> พี่หลงคันนี้ ทางจะโหดดีครับ วันนี้ หลงนี้น่าจะยกแน่นอนสับยกแน่นอนคันนี้นะ แล้วดูครับดูจัดท่ารอนะโอ้มาพร้อมกันเลย อ่ะเดกาก็มา โอ้ไม่ยก มาดูเดกาครับ โอ้ มันหยดมันหยด เริ่มมันแล้วนะ FXZ 210ครับคันนี้สอบถามมาแล้วว่าเครื่อง320นะ เดกาคันนี้นะ คอกกึ่งเกษตรครับ นี่เรียบร้อยดูพี่หลงนี่ยกว่ะ ถ่ายไปพร้อมๆกันทั้งหมดเอ้า นี่ไม่ หล่อจัด นี่ <laughs> ป๋าแกจัดให้ครับ ไม่ เรียบร้อย ไม่ อย่างแรงนะวันนี้นะ เครื่อง320เลยครับ320แรงม้าหน่อย เบาะโบแต่เป็นโบเล็กครับ คันนะไม่ หล่อจัดนะฝาข้างอลูมิเนียมนะ อันนี้เป็นคอกกึ่งเกษตรครับ รอเลยรอเลย เรียบร้อยครับ ดินไม่ลงครับ นี่ ไม่ลง ต้องได้แสะแล้วครับ ลงโบนะคันนี้นะ 6D16 ครับบวกโบก็220แรงม้าครับ แต่ลมขาดลมไม่พอ ทรงนี่รอนะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนนะ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์อ๊อดดั้มซิ่งด้วยนะ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ